สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองไม่หาย นึกกลัวคืนคงเพราะคารมชายที่หมายทำลายคิดลวงด้วยเล่ห์ ฉัน มาจากท้องนาท้องไร่ พ่อเมืองกรุงใหญ่กลัวใจหันเห หลงเพลินกลิ่นสี เสียลืมพื้นเพ เหมือนฝั่งทะเลหลงเกี่ยวคลื่นลม ชีวิตเด็กสาวจากตจว เข้ากทมเพราะหน้ามันลม ขายเสียงร้องเพลงบรรเลงลอยลม กลัวถูกหลอกชมยังอ่อนฉันเธอ สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองจะเลิง ฉันนอนหลับฝันเสียขวัญกระเจิงกลัวเจอพระเพลิงเผาใจให้ตรง ขอบคุณมากๆนะคะ ชีวิตเด็กสาวจากตจว เข้ากทมเพราะหน้ามันลม ขายเสียงร้องเพลงบรรเลงลอยลมกลัวถูกหลอกชมยังอ่อนฉันเธอ สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองจะเลิง ฉันนอนหลับฝันเสียขวัญกระเจิงกลัวเจอพระเพลิงเผาใจให้ตรง ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านที่มีจิต กุศลนะคะแล้วก็ใจบุญนะคะในวันนี้ชมรมคาราโอเกะนะคะจังหวัดอุดรธานีได้มา ขับกล่อมทุกท่านนะคะที่ตลาดรถไฟแห่งนี้นะคะก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะคะทานอาหารอร่อยแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ความสุขทั้งหมดนะคะก็ขอมอบให้ทุกท่านที่ได้รับฟังเพลงนะคะกันนะคะทำให้ตลาดแห่งนี้นะคะทุกๆคนอยู่อย่างมีความสุขรับประทานอาหารอร่อยแล้วก็ฟังเสียงเพลงของเรานะคะขอบคุณมากๆเลย